พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้ชุมนุมกันบ้างนะคะตำรวจได้ประสานเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลตำรวจค่ะให้จัดตั้งจุดคัดกรองผู้ชุมนุมเป็นจุด Rapid Test นะคะอีกฝั่งหนึ่งแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยได้ออกมาประกาศยุติการชุมนุมแล้วเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้ชุดตรวจ 200 ชุดค่ะสุ่มคัดกรองผู้ชุมนุมกลุ่มสามัคคีประชาชนที่สวนสันติพรอนุสรณ์สถานพฤกษาภาประชาธรรมค่ะถนนราชดำเนินโดยคนแรกที่รับการตรวจคือนายยศวริศนะคะชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกซึ่งในเจ๋งดอกจิกเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มาช่วยตรวจคัดกรองให้เพราะว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีคนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ขณะที่ผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะทางแกนนำที่ใช้ชื่อว่าสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยประกาศขึ้นเวทีชุมนุมเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเลี่ยงการจัดชุมนุมในช่วงสถานการณ์โควิด -19 และขอให้มวลชนได้ใช้เวลาทบทวนว่าจะร่วมต่อสู้กันต่อหลังจากเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วหรือไม่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะนายจตุพรก็ยังยืนยันนะคะว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นมายาวนานมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่และเป็นเป้าหมายที่นายจตุพรเชื่อว่าจะมีกลุ่มคนที่เห็นต่างออกมาขับไล่ร่วมกันหลังจากนี้
15 ปีที่ผ่านมานั้น เราต่างมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมากที่สุด เราเองเนี่ยนะครับได้ต่อสู้กับคณะผู้มีอำนาจนำโดยพลเอกประยุทธ์นี้ เรารู้เลยว่า ถ้าประชาชนไม่สามัคคีกัน เราไม่มีวันจักชนะได้ แต่ถ้าประชาชนสามัคคีกัน ต่อให้10ประยุทธ์ก็ไม่พอมือความสามัคคีของประชาชน
หลังจากที่มีการรวมตัวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะด้านพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมากล่าวค่ะได้ออกหมายเรียกนายจตุพรพรหมพันธ์และนายอดุลเขียวบริบูรณ์พร้อมพวกมารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคซึ่งตำรวจได้มีการตรวจสอบกับทางกรุงเทพมหานครแล้วยืนยันว่าไม่ได้มีการอนุญาตให้ผู้ชุมนุมมาจัดการชุมนุมแต่อย่างใดค่ะ